HIKARI Solution สวัสดีค่ะ ช่องนี้สนับสนุนให้ SME และพนักงานไทยดีขึ้นไปด้วยกันนะคะ สัปดาห์นี้มาเรียนรู้เรื่อง Kaizen และMIERUKA กันค่ะ ครั้งนี้เป็นตอนที่ 11 ของซีรีส์ Kaizen แล้วนะคะ มาทำความเข้าใจ Kaizen และMIERUKA ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แล้วมาปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของทุกคนไปด้วยกันนะคะ ก่อนอื่น MIERUKA ในภาษาญี่ปุ่นจะหมายถึงการมองเห็นได้ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า visualization หรือการสร้างภาพนั่นเองค่ะ ระบบ Toyota Production System ของบริษัท Toyota Motor Corporation มีแนวความคิดพื้นฐานในการเพิ่มการใช้ภูมิปัญญาของมนุษย์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผ่านระบบอัตโนมัติที่มนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องและทันเวลาพอดี มี 4 กลไกที่ทำให้ความคิดนี้เป็นความจริง อันดับแรกคือ Kaizen ที่มีชื่อเสียงระดับโลก อย่างที่ 2 คือ หัวข้อในวันนี้ค่ะ MIERUKA ประการที่ 3 คือ นาเซ 5 ทำไม ทำไม เพื่อค้นหาสาเหตุของปัญหาและป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำ ประการที่ 4 คือ MUDA โตริ การลดต้นทุนโดยการกำจัดงานที่ไม่เพิ่มมูลค่านั่นเองค่ะ ใช่แล้ว เนื้อเรื่องของครั้งนี้คือ MIERUKA เป็นหนึ่งใน 4 กลไกของระบบการผลิตแบบ TOYOTA และเป็นระบบที่สำคัญมาก สุดท้ายนี้อยากจะแนะนำMIERUKA ซึ่งไม่ได้ดำเนินการโดย Toyota Motor Corporation เกี่ยวกับMIERUKA การแสดงภาพ สิ่งที่คุณเห็นนั้นสำคัญมาก สิ่งที่อยากเห็นก็คือปัญหา ปัญหาในบริษัทและโรงงานสามารถลดคุณภาพและผลผลิตและเพิ่มต้นทุนได้ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องแก้ปัญหาและป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำนะคะ ผู้คนไม่สามารถจัดการกับสิ่งที่พวกเขามองไม่เห็น เช่นเดียวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น เมื่อไม่มีสัญญาณไฟจราจรที่สี่แยก และไม่สามารถดูได้ว่าจะเป็นการดำเนินการต่อไปได้หรือไม่ ด้วยเหตุนี้ TOYOTA จึงใช้ อันดัน สัญญาณไฟและคันบัง แสดงผลเพื่อแสดงภาพสถานะและปรับปรุงคุณภาพของการแก้ปัญหาและการจัดการธุรกิจ ปัญหาสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ ดังนั้นMIERUKAจึงมีความเกี่ยวข้องในทุกสถานการณ์ มีหัวข้อมากมาย เช่น คุณภาพ ต้นทุน การจัดส่ง บริการ เครื่องจักร คุณสมบัติ ความจุ และข้อมูล ถ้ามีปัญหามาทำMIERUKAกันเถอะนะคะ รหัสสีและเส้นอ้างอิง มีความสำคัญเป็นพิเศษ ดังนั้นเรามาเริ่มต้นด้วยการสร้างกฎสำหรับสิ่งเหล่านี้ ประเด็นสำคัญของMIERUKAคือ ใครมองก็บอกได้ว่าปกติหรือผิดปกติ จากนั้นหลังจากมองเห็นปัญหาเช่น ความผิดปกติและของเสีย ให้พยายามปรับปรุงประสิทธิภาพของการดำเนินงานและลดต้นทุนนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดซ้ำ การพูดว่าฉันได้ให้ความรู้แก่คุณเกี่ยวกับปัญหาแล้ว และฉันจะระมัดระวังในอนาคต เท่านั้นก็ยังไม่พอนะคะ จำเป็นต้องเปลี่ยนพื้นฐาน CM Man Machine Method และ Material อย่าลืมตรวจสอบต่อไปหลังจากทำการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อยากจะแนะนำMIERUKAซึ่งไม่ได้ดำเนินการโดย Toyota Motor Corporation นั่นคือการประเมินพนักงาน คุณกำลังพูดถึงอะไร คุณต้องแปลกใจที่ไม่มีวิธีการMIERUKA Visualize การประเมินพนักงาน อย่างไรก็ตาม เกี่ยวกับปัญหา คุณได้กล่าวไว้ในตอนต้นว่า MIERUKA Visualize มีความสำคัญและปรับปรุงให้ดีขึ้น พนักงานมากกว่า 70% ไม่พอใจกับการประเมินของพวกเขา และมีปัญหาที่หัวหน้าหลายคนมีปัญหาในการประเมินพวกเขาเช่นกันค่ะ ว่ากันว่า คน สิ่งของ และเงินมีความสำคัญในบริษัท แต่องค์กรส่วนใหญ่ขาดMIERUKAการแสดงภาพของคน จากนั้นสิ่งที่ควรทำคือชี้แจง สร้างมาตรฐานและเห็นภาพรายการประเมิน เรียลไทม์ แต่ก่อนอื่นมาทำงานกันเป็นรายเดือนกันก่อนนะคะ สิ่งที่ดีสำหรับองค์กร เช่น KPI การลาป่วย การปรับปรุง 5 ส การมาสาย และการทำงานเป็นทีม ได้รับการประเมินด้วยคะแนนเชิงบวก และสิ่งที่ยากสำหรับองค์กร ได้รับการประเมินด้วยจุดลบและแสดงภาพด้วยกราฟ ในญี่ปุ่นมีคำกล่าวว่า ดูเหมือนว่ามีปีศาจอยู่ในความมืด มองไม่เห็นการประเมินของตัวเองและเพื่อนร่วมงานเลย ดูน่ากลัวเหมือนมีผีสิง จำเป็นต้องเปิดปรับปรุง หากพบปัญหาเหล่านั้น ฉันไม่มีอะไรต้องกลัว การซ่อนไว้จะทำให้เกิดปัญหามากขึ้น ดังนั้นโปรดระวังนะคะ ทุกวันนี้เทคโนโลยีสารสนเทศก้าวหน้า ดังนั้นหากคุณใช้MIERUKA การแสดงภาพในสถานที่ทำงานดิจิทัลและกรุ๊ปแวร์มันจะกลายเป็น ICT และประสิทธิภาพจะเพิ่มขึ้น แต่ก่อนอื่นกระดานขาวทั่วไปก็ใช้ได้ ลองดูสิคะ เราจะให้คำอธิบายโดยละเอียดต่อไปในชุด Kaizen นี้ คราวหน้าจะพูดเรื่อง 5 สอนะคะ ดังนั้นอย่าลืมติดตามช่องและรับการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา พวกเราหวังว่าทุกคนจะมีชีวิตที่ดีและมีความสุขนะคะโซเรเดวะ ไซโยนาระ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ